สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะ เข้าเรื่องเข้าราว โอ้โห วันนี้ก็ดุเดือดนะครับ หยวกเน่าถึงกับของขึ้นเลยนะ อะไรพี่พัดสวัสดีครับ โอ้ย ขายกู้อย่างเนาะ กระท้อนลำไยคักเนาะ บ่ล้มละลายติเหรอ ขายเบิดทุกอย่างครับ บ่ขายแต่เมียล่ะครับ มีผู้ซื้อนะ <laughs> นะ เฮ็ดให้มันนึ่งข้าวสู่กินซะ บ่ขายละ <laughs> มันสิบ่ได้ผู้นึ่งข้าว มันสิบ่มีผู้นึ่งข้าวให้กิน ขายแล้วก็ได้ครับพี่น้อง
ขายแล้วใครสิซื้อ
<laughs> นะครับ พี่น้อง FC นะ มันสิเฮ็ดคืออีหยวกบ่ได้เด้เนี่ย ป๋าผัวแล้วบ่มีผู้นึ่งข้าวให้กิน <laughs> พี่อ้อมสวัสดีครับ ขายอะไรบ้าง ขายกระท้อน ขายอะไร หมากลำไย ขายอะไรนะ ขายทุกอย่างแล้ว บ่ขายแต่เมียล่ะครับ มันสิบ่มีผู้นึ่งข้าวสู่กิน ตายเลยนะ <laughs> ตอนนี้อีหยวกก็ โอ้ย นะครับ พี่น้อง ดิ้นนะ ออกมาแซะแม่นางเอกพ่อพระเอกแหละครับ วันนี้นะ
นี่นะ มึงเซิงกันแต่เพราะมึงอยากผลิตลูกใช่ไหม ฮะ นะ หน้าเจ็ดหลังเจ็ดหรือเปล่า ฮะ นี่นะคะ มันคิดท่าไว้เลยค่ะ นะ จะได้ลูกแบบไหน จะออกวันไหนนะคะ <laughs> นะ
โอ้ย ตายห่าแล้ว
ฮะ
ติดโควิดอะ
ฮะ เป็นยังไงอีกทีนี้ มันเป็นยังไงล่ะทีนี้ ฮะ
เป็นโควิด
ลำไยขายโลเท่าไหร่ครับผม <laughs> นะ โอ้ นะครับ นะ กระท้อนขายเท่าไหร่ อันบักลำไยนั่นจักบาทปะ 15 บาทบ่ 15 บาท มากระท้อน 20 บาท นะครับ พี่น้อง FC เดี๋ยว นั่นก่อนเด้อนะครับ พักก่อน ผมตายแล้ว เมื่อยแล้ว
สี่
นะ เดี๋ยวทักไปแล้ว ทัก ครับ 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 นะ แล้วตอนนี้ก็ดิ้นหนักนะครับ ตอนนี้ก็ดิ้นหนักนะครับ พี่น้อง FC นะ ก็ดิ้นหนักนะครับ ตอนนี้นะ ก็ออกมา โอ้ ดุเดือดนะครับ พี่น้อง FC นะ ออกมาพูดให้พ่อพระเอกแม่นางเอกอย่างนั้นอย่างนี้นะ
นี่นะ มึงจะเซิงกันก็ต่อเมื่อมึงอยากผลิตลูกใช่ไหมนะฮะ ผัวมึงไม่เซิงให้มึงใช่ไหม จะเอาไปทำไมผัว ถ้าผัวไม่เซิงให้น่ะนะ นะ นะ ถ้าผัวมึงได้ลูกแล้ว ผัวมึงไม่เซิงให้มึงใช่ไหม มัน ถ้าจะได้ลูกน่ะนะฮะ ต้องหน้าเจ็ดหลังเจ็ดหรือเปล่าฮะ อยากได้ลูกผู้หญิงผู้ชายน่ะ จะเอาท่าไหนฮะ จะเอาแบบไหน จะเซิงยังไง
ฮู้จักปานนั้นพุ้นบ่เหรอ โอ้ย ตายแล้วนะ โอ้ย เรื่องเพศศึกษาก็ที่หนึ่งครับพี่น้อง FC <laughs> ฮะอ๋อมันก็เกี่ยวเลยเนาะเกี่ยวอะไรกับมันเนาะมันเกี่ยวกับมันนี่แหละนะ มันถึงพูดไง นะ แต่บางคนในบัดนี้ครับไม่มีผัวเซิงให้ทีนี้ <laughs> แต่บางคนบัดนี้ไม่มีผัวเซิงให้ทีนี้โอ้ยตายแล้วนะครับพี่น้อง FC นะ ถ้ามันคันขึ้นมาเลยทำยังไงทีนี้นะ นี่แหละครับคืออาการเงี่ยนนะครับเป็นเหตุสังเกตได้นะครับตอนนี้นะ <laughs> อะไรครับพี่น้อง FC นะ <coughs> เห็นไหมล่ะ ตอนนี้อะไรครับ ไม่มีคนนึ่งข้าวให้กินครับโอ้ตื่นสาย
นี่นะคะ ทำไมถึงไม่ได้ทานข้าวเช้าค่ะนะยอมรับเลยค่ะ ตั้งแต่เลิกกับอดีตสามีค่ะนะ ไม่ได้ทานข้าวเช้าค่ะไม่ได้นึ่งข้าวค่ะนะปกตินะคะอดีตสามีนะคะเนาะ แต่นึ่งข้าวให้ชิแตกค่ะจะนึ่งข้าวให้กินค่ะ
บอแมนมันคิดนำมักอร่อยพ่อพระเอกที่ มันถึงจังแซะเขาอันนี้ก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็แซะเขาแหละครับพี่น้อง FC ก็บ่มีผัวให้เซิงเนาะแต่ว่าเจ้าของไม่มีผัวให้เซิง <laughs> ก็อิจฉาเขาแหละทีนี้เนี่ยมันมีประจักษ์ป๋าผัวครับพี่น้อง FC โอ้จะเปลี่ยนใหม่ไงคิดว่ามันจะดีกว่าเก่าไงครับพี่น้อง มันไม่ได้เป็นแบบนั้นในทีนี้ <coughs> ไม่มีคนอะไรนึ่งข้าว ไม่มีคนล้างจาน ไม่มีคนทำกับข้าวไม่มีคนซักผ้าไม่มีคนทำนั่นทำนี่เอ้าเขาก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมครอบครัวนี้พ่อแม่ลูกกินี่นะเขาก็ไปเที่ยวเขาก็มีความสุขนะ เห็นไหมล่ะนะเขามีผัวเขาจะเซิงเขาก็เซิงนะแต่บางคนนี่นะไม่มีผัวนะครับจะไปเซิงอะไรทีนี้ <laughs> มันก็เลยเกิดอาการเงี่ยนไงครับทีนี้ <laughs> โอ้ยเขาไปพร้อมหน้าพร้อมตานะพ่อแม่ลูกนี่โอ้ไปขอพรนู่น ไปวัดนั้นวัดนี้โอ้ยตายแล้ว ฮะ เห็นไหมล่ะทีนี้ฮะ ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะจ๊ะ <laughs> ฮะคือเป็นตะสันอิสาเขาแล้วครับพี่น้องเอ้ยทีนี้นะ <laughs> อิสาเขาทีนี้เห็นไหมล่ะครับพี่น้อง FC นะครับนะมีผัวอยู่ดีๆนะครับดีทุกสิ่งทุกอย่างไง นะทำทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นไถไร่ไถนางานสวนงานไร่งานอะไรงานบงงานบ้านงานเรือนกับคงกับข้าวนึ่งข้าวนึ่งน้ำ ล้างถ้วยล้างชามซักกางเกงในด้วยนะครับพี่น้องมันหาที่ไหนไม่ได้แล้ว นะครับ ทำไมถึงอยากเลิกครับพี่น้อง FC โว้ก็หวังจะได้ดิบได้ดีนะครับพี่น้อง นะ นะ อยากได้คนนึ่งข้าว กับล้างแม่บ้านแม่เงินหลายบ่เหรอ โอ้ยตายนะ พี่อะไรสุภา สุวรรณา สั่งทางไลน์ครับพี่ <laughs> สั่งทางไลน์ครับเนาะแม่นางเอกบอก แม่นางอะไรนะ แม่นางเอกเขาเซิงกัน จำเป็นต้องบอกให้โลกรู้บอก <laughs> มันอยากให้เขาเว้าอ้างแหม มันให้เขาเว้าอ้างเข้าใจบ่ นะครับพี่น้อง FC นะเห็นบ่ เขาก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมครอบครัวพ่อแม่ลูกได้บัดนี้ โอ้ยตายแล้วนะครับพี่น้อง FC
ตายแล้ว
บางคนใจจะขาดทีนี้ <laughs> มีผัวอยู่ดีมันไปป่าครับบัดนี้เพิ่นว่าสิพ่อเพิ่นสิพ่อปลาคอใหญ่เพิ่นว่า <laughs> มันต้องดีก็เข้ามันต้องดีก็ดีเพิ่นว่า ตัวนี้ก็อะไรครับพี่น้อง FC นะ นะครับเนาะ มันต้องเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้อง FC นะ <laughs> คิดว่าจะได้ดีกว่าเก่า
นี่นะคะไม่เป็นผู้นำที่ดีค่ะนะ นะ ไม่อยากจะร่ำไม่อยากจะรวยค่ะนะ ไม่อยากจะร่ำไม่อยากจะรวยค่ะนะ อ่านหนังสือก็ไม่ออกค่ะ นี่นะคะการที่ทนอยู่ด้วยกันมา 18-19 ปีค่ะไม่มีความสุขแม้แต่วันเดียวเลยค่ะนะตอนนี้นะคะหนูจะเปลี่ยนลำมันใหญ่ก็ลำใหญ่ๆนะคะ นี่กูปัวดีนี่แหละนะนะ กูปัวของกูดีเลยมึงเอ้ยนะกูพร้อมบวกนะ
เพิ่นพร้อมบวกครับพี่น้อง FC เพิ่นผัวสิเซิงบ่ให้เซิงบัด <laughs> ผัวก็ขีดปฏิทินดาราอยู่แล้วครับพี่น้องเอ้ยนับไว้3 เดือนเด้อหมอว่า3 เดือนยังเซิงกันเด้อยังมีหยังกันเด้อเพิ่นว่า3 เดือนนะครับค่อยมีอะไรกันนะ ขอให้แผลมันตกสะเก็ดก่อนนะเพิ่นว่าใจเย็นๆอย่าเฝ้าเซิงนะเพิ่นว่าครับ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 หมอนั่นก็นะ3 เดือนก็ขีดไว้ขีดไว้แล้วครับปฏิทินดารา <laughs> โอ้ยตายแล้วนะครับ